เฮ้ย creeper หายสาธุอย่าเข้า Nether นะขอร้อง คือคือเราก็ต้องเข้าออกทาง Nether อยู่แล้วดังนั้นมันก็คงไม่ไปโผล่ Nether ใช่ไหมเย้ ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับผมแท็กเดี๋ยวคลิปนี้ฮะเราจะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด หนึ่งจุด เจ็ด กันต่อนั่นเองฮะคลิปนี้ทำอะไรฮะเดี๋ยวในคลิปนี้ฮะเราจะมาขยายพันธุ์ Villager กันโอเคป่ะฮะขยายพันธุ์ Villager เพื่ออะไรฮะเพื่อที่ว่าเราจะได้มี เอ็น พี ซี เยอะๆเข้าใจไหมมีชาวบ้านเยอะๆนั่นแหละฮะแล้วเราก็จะลาก เอ็น พี ซี มาตรงนี้นะฮะเพื่อที่เราจะได้ทำฟาร์มเหล็กกันนั่นเองฮะคือ เอ็น พี ซี หรือ Villager นั่นแหละผมอาจจะเรียกสองอย่างสลับกันไปสลับกันมาฮะเพราะเราเป็นผู้เล่นที่เก่าแก่เข้าใจไหมฮะคนเก่าๆแก่ๆเขาก็จะเรียกว่า เอ็น พี ซี อะไรประมาณเนี้ยนะฮะเออผมแก่ขอบคุณพอใจยัง <laughs> โอเคเดี๋ยว ก่อนที่เราจะไปหา เอ็น พี ซี กันฮะเห็นป่ะพูด เอ็น พี ซี อีกแล้วติดปากเอาโถ นั่นแหละฮะก่อนที่เราจะไปหา Villager ฮะเดี๋ยวผมขอเอาข้าวไปด้วยแล้วกันฮะคือเราจะต้องขยายพันธุ์ถูกต้องป่ะฮะขยายพันธุ์เออให้มันแต่งงานกันนั่นแหละแหมพูดขยายพันธุ์เหมือนแบบ เหมือนเราเลี้ยงเป็นสิ่งมีชีวิตอะไรอย่างนี้เลยเนาะนั่นแหละฮะตอนนี้เรามี wheat ค่อนข้างเยอะดังนั้นฮะเดี๋ยว โอ้มีเสียงค้างคาวแถวนี้ด้วยเหรอเนี่ยโอเคช่างมันนั่นแหละฮะตอนนี้เรามี wheat ค่อนข้าง ค้างคาวโอเคฮะเดี๋ยวเอาไงดีอ่า มันมีเสียงเหมือนมันเหมือนมันมีถ้ำแถวนี้ฮะผมได้ยินบ่อยมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวขอเคลียร์แถวๆนี้แป๊บหนึ่งนะฮะผมได้ยินเสียงแล้วมันขัดใจแป๊บหนึ่งนะฮะอ่าฮะอือฮึ ได้ยินอ่ะได้ยินอ่ะมันมันมันต้องอยู่แถวๆนี้แหละมั้ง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 มันต้องอยู่แถวนี้โอ้โอ้โหมันจะเทพอะไรขนาดนี้เนี่ยขุดปุ๊บเจอปั๊บเลยนะฮะแหมชีวิตนี้ดีโอเคงั้นเราลงมาตรงนี้นะฮะแล้วก็เจ้าบัตรดีฮะตาเอ๋อู้เจ้าบัตรดีฮะมี monster แถวนี้ไหมโอเคฮะปลอดภัยฮะปลอดภัยจริงหรือเปล่า <laughs> ปลอดภัยจริงหรือเปล่าปลอดภัยจริงไหมปลอดภัยแหละนะฮะเอ๊ะแถวนี้เราเคยมาอ๋อ ถ้ำเลวีนี่ไงนี่ไงจำได้นะฮะโอเคฮะมันคือตรงนี้นี่เองนอนอนอซอมบี้เนาะโอ้โห ยิงเพื่อนเลยสวยงามแตกหนึ่งสวยพี่สวย <laughs> โอเคเดี๋ยวผมขอเก็บเหล็กตรงนี้แป๊บหนึ่งแล้วกันฮะเดี๋ยวเราจะไปทำฟาร์ม เอ บี ซี กันนั่นแหละฮะเดี๋ยวเราขอเหล็กแป๊บหนึ่งเราเอาเหล็กเพราะอะไรฮะคือเดี๋ยวเราจะต้องเจาะทาง Nether อีกฮะคือเราต้องใช้ที่ขุดเยอะมากๆดังนั้นเดี๋ยวขออนุญาตขุดเหล็กตรงนี้แป๊บหนึ่งเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดินิวฮะ โอเคยอดเยี่ยมฮะตอนนี้ฮะเราได้ wheat มาเรียบร้อยใช่ไหมฮะต่อไปฮะเราจะต้องทำขนแกะด้วยฮะซึ่งขนแกะเราเราไม่ต้องทำฮะผมพูดผิดฮะเราต้องไปตัดขนแกะฮะซึ่งเดี๋ยวผมขอเผาเหล็กตรงนี้นิดนึงอ่าฮะอ่าเรามีเหล็กอยู่แล้วตัดเหล็กออกมาปึ๊บปึ๊บไม่ใช่ฮะเอาเหล็กมาครับแบบนี้ฮะเป็น shears แล้วเราก็ไปตัดขนแกะกันเลยมาเร็วๆๆขอขนแกะเก็บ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 นะฮะคือที่สิ่งมีชีวิตมันซ้อนกันแบบนี้มันเป็นระบบของผมโอเคป่ะฮะเพื่อป้องกันความแหลกฮะเพราะอนาคตเราจะเลี้ยงแกะที่เยอะมากๆฮะเยอะประมาณแบบโอ้โหเป็นพันตัวเลยซึ่งถ้าเกิดสมมติมันไม่ซ้อนกันมันก็จะแหลกนั่นแหละฮะมันเป็นระบบฟรีลองไปหาโหลดโหลดดูเอาแล้วกันฮะแต่ว่าอันนี้ผมเขียนเองนะระบบที่เขาแจกแจกฟรีมันจะไม่ค่อยเหมือนของผมสักเท่าไหร่แต่ก็แบบเออนะผมไม่แจกหรอกขี้เกียจระบบไม่ได้แจกเพราะอะไรโหเขียนมาห้าปีจะให้แจกฟรีน่าเศร้าซะเหลือเกินใช่ไหมฮะเออได้ขนแกะตรงนี้เรียบร้อยแล้วก็ อะไรนะเราต้องการไม้ด้วยฮะอ่ะไม้ก็ไม้ไม้ไม่ต้องมาถามนะแบบพี่ขอระบบหน่อยไม่แจกนะบอกไว้ก่อนอยากได้ก็ไปลองเขียนเอาเองดูฮะเออยุคสมัยนี้เห็นป่ะฮะคอมพิวเตอร์ทุกคนมีคอมกันเกือบจะมีคอมกันหมดแล้วลองไปฝึกเขียนกันดูฮะซึ่งผมไม่ได้สอนเขียนนะฮะลองไปหาฝรั่งดูเอาแล้วกันไม่ก็ไปหาระบบแจกฟรีเอานะฮะโอเคครับขอบคุณครับปับโอเคไม้ประมาณนี้น่าจะพอแหละนะฮะต่อไปเราต้องการอะไร ต้องการอะไรอีกปะไม่ต้องการแล้วมั้งแค่นี้แหละครับครบแล้วครบครบจริงป่ะเออครบแหละฮะครบครบครบโอเคฮะเราเข้า Nether เลยแล้วกันฮะไปไปไปเข้า Nether เลยแล้วกันฮะอ่าครบยังครบก็ได้แต่ผมไม่ไว้ใจไอ้เจ้าตัวปลากระโฮอะฮะคือเรากลัวมันจะแบบยิงประตูพังอะไรเงี้ยผมขอทำไฟแช็กไปหน่อยแล้วกันฮะเพื่อความปลอดภัยฮะโอเคครับของครบทุกอย่างไปกันได้เลยแต่แดนแต่แดนและก่อนจะเข้า Nether ใช่ฮะใส่หมวกทองด้วยฮะแบบนี้นะฮะก็คือใส่หมวกทองให้เรียบร้อยไปเข้าไปได้เลยฮะและสักวันผมจะทำทาง Nether ให้มันดีกว่านี้ฮะคือเข้าใจอารมณ์ไหมคือมันต้องเจาะขึ้นไปข้างบนอ่ะแล้วผมขี้เกียจอ่ะไอ้เจ้าปากกระโฮเกิดอีกแล้วเกลียดนายมากเลย อ่ะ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 นั่นแหละฮะยิ่งเกลียดก็ยิ่งเจอดังนั้น I love you นะฮะ I love you รักไม่ลงจริงเนาะอ่ะอ่ะดูโอเคฮะมันไม่ยิงเราครั้งนี้แปลกดีเหมือนกันนะเนี่ยเออมันไม่ยิงอะดีแล้วล่ะนะฮะไม่ใช่ว่าแบบอยากให้มันยิงไม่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  no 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 โอเคเราถึงประตูตรงนี้เรียบร้อยครับสวยงามเดี๋ยวเราจะไปเริ่มทำฟาร์มกันเลยแล้วกันนะฮะซึ่งเดี๋ยวเราจะวางเตียงเยอะๆนะฮะแล้วเราก็เออมี อี อี นี่นี่เกลียดนายมากเลยไหนดาบผมอยู่ไหนแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงไอ้เจ้า creeper creeper หาย เฮ้ย creeper ล่องหน ตายแล้วนี่น่ากลัวกว่าเดิมอีกแล้วเนี่ย creeper หาย <laughs> รู้ป่ะมันเหมือนแบบแมงสาบอะคือแมงสาบเนี่ยเราเห็นมันเกาะอยู่โอเคไม่น่ากลัวแต่ถ้าแมงสาบที่มันเกาะอยู่มันหายอันนั้นแหละฮะน่ากลัวคือเราไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนไงแล้ว creeper มันหายไปไหนอะอย่าบอกแล้วมัน เอาตัวอะไรอย่าบอกนะ creeper เข้าประตู Nether อะไม่เอานะ จริงจังเฮ้ยพูดเป็นเล่นนะ creeper หาย What the แมว เฮ้ย creeper หายสาธุอย่าเข้า Nether นะขอร้อง คือคือเราก็ต้องเข้าออกทาง Nether อยู่แล้วดังนั้นมันก็คงไม่ไปโผล่ Nether ใช่ไหมเย้ พูดเล่น ไอ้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 บูบ้ามันทำไมเนี่ยมันไปกับเราอย่างนี้เนี่ยไอ้แขกไอ้ไอ้มันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตผมเนี่ยไอ้ยา เราเกลียดมันน่ะโอ้เอ้ยขึ้นอีกชั้นหนึ่ง ผมควรจะทำไงกับเกม Minecraft ดีเนี่ยฮะคือคือ creeper ใครสั่งใครสอนให้มันเข้า Nether ไอ้เจ้าบ้านี่เชื่อยัง creeper เข้า Nether คือคือแทนที่มันจะแบบเดินหลบหลีกประตูเดินเข้าประตูเฉยเลยอีเจ้าบ้านี่โธ่เอา อ่ะขอบคุณไอ้นี่ก็เหมือนกันสิ่งมีชีวิตที่น่ารำคาญพอๆกับ Piglin เลยแต่ว่า Piglin น่ารำคาญกว่า Piglin มันยังใส่หมวกทองได้ไง เมื่อกี้ขี้หูใครกระเด็นป่ะฮะขอโทษนะฮะเนี่ยโอ้ยอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวผมขอแปะไฟแถวนี้แป๊บหนึ่งนะฮะเออแป๊บหนึ่งนะไอ้นี่ขอแปะไปแบบนี้อะไรเราตกใจมาทำไม เริ่มจิตไม่ค่อยดีกับ Nether แล้วดิ Nether นี่อย่างที่บอกมันจะพยายามฆ่าเราทุกอย่างฮะเอาเป็นรูอีกอ่ะเป็นรูพอใจยังอะ อะไรปะโถแป๊บหนึ่งนะฮะถอยหน่อยสิเราจะซ่อมพื้นให้นายอยู่เนี่ยเออ creeper รู้ป่ะไอ้เจ้าสิ่งมีชีวิตสีเขียวเนี่ยถ้ามันเข้ามาในโลกฝากฆ่ามันด้วยนะอย่าให้มันมันระเบิดเราเข้าใจป่ะเออมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ดีเลยนะมันไม่ดีเข้าใจป่ะอ่ะพูดแล้วไม่ฟังอีกกระโถเอ้ยอย่าหาว่าไม่เตือนนะเฮ้ย <laughs> creeper เป็น creeper ที่ไม่กลัวแมวนะฮะปกติ creeper ในเกมจะกลัวแมวแต่มันไม่กลัวแมวตัวนี้นะฮะน่าเศร้าเหลือเกิน แมวถูกรังแกไปละ bye bye รู้สึกเวอร์ชันนี้ creeper มันจะคิดถึงผมมากเป็นพิเศษเลยเนี่ยฮะโอเคเดี๋ยวผมขอใช้ระบบพิเศษนิดนึงแล้วกันฮะเพื่อดูว่าตรงไหน monster เกิดบ้างเราจะไล่แปะไฟให้หมดเลยคือถ้าเกิดสมมติเอ่อนะมันมี mod Minecraft ให้โหลดอยู่ไปหาเอาแล้วกันฮะ mod more overlay นะฮะหรือถ้าเกิดใครเล่นใน Bedrock ก็ก็ก็ช่วยไม่ได้แล้วนะฮะลองไปหาดูแล้วกันก็คือมันจะได้แบบ รู้ไงว่าตรงไหน monster เกิดบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะเราก็ไม่อยากให้ monster มันมาเกิดในฟาร์ม เอ็น พี ซี เราอะเข้าใจป่ะโดยเฉพาะไอ้เจ้าตัวเขียวๆนะฮะเราเกลียดมากเลย แอเจ้าระเบิดได้ทุก episode ผมว่าคลิปนี้ผมจะไม่เจอมาแล้วนะดันมาเจอในพื้นที่มืดๆตรงนี้จนได้เจ้าบ้าโอเคเรารีบแปะไฟฮะซึ่งผมว่า monster มันจะรีบมันจะทยอยเกิดขึ้นในเร็วๆนี้แหละมั้งนะฮะโอเคครับแปะไฟ มีเปล่ามีเปล่ายังไม่มีเออเออเอ๊ะไหนนี่ ไหนเอ้ยเอ้ยเอ้ยเกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว monster เกิดแล้ว monster เกิดแล้ว monster เกิดแล้วนี่ดาบอยู่นี่แต่แป๊บหนึ่งนะฮะแป๊บหนึ่งนะฮะไอ้เจ้าตัวเขียวอีกแล้วเราเกลียดนายมากเลย อ้าวแล้วผมพรวนดินทำไมเนี่ย <laughs> สงสัยอยากจะปลูกข้าวเดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่มืดนิดนึงนะฮะเนี่ยตรงไหนมืดๆฮะแปะไฟให้หมดเลยฮะคือเวอร์ชันนี้ผมไม่เข้าใจว่ามันทำไมนะแต่ monster มันเกิดเยอะมากเลยอะโดยเฉพาะซอมบี้ฮะโอ้โหสายตามันแบบยาวไกลมากเขาเรียกไงแบบมุมมองแบบ vision อันยาวไกลเข้าใจไหมมันอยู่ตรงนู้นมันก็ยังเดินมาหาเราได้นะฮะซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ <laughs> ไอ้เจ้าตัวเขียวๆแล้วเกลียดนายมากเลยเดี๋ยวผมผมหนีนอนแล้วบ๊ายบาย good night good night good night ปิดประตูฮะ good night เอ็น พี ซี ลุกขอนอนหน่อยนอนเออ โอเคสวัสดีวันอันสดใส โอ้เปิดประตูไม่ดู creeper เลย <laughs> คนยิ่งระแวง creeper อยู่โอเคฮะเดี๋ยวโอเคมามามาเคลียร์กันให้รู้เรื่องมาไอ้เจ้านี่นี่ก็เพื่อนนายก็ระเบิดประตู Nether เราพังไปทีแล้วเจ้าตูดมือแป๊บหนึ่งข้างหลังมีไหมโอเคอะเอาเลยมาสิมาสิเจ้าบ้านี่บักกะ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 นี่เกือบไปแล้ว โอเคขออนุญาตแปะไฟเพิ่มเติมฮะอย่าพึ่งฮะผมกลัว monster มากเลยเอ้ยผึ้งน่ารักโอ้ผึ้งรังผึ้งรังผึ้งในอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยโอ้ดีมากเลยผึ้งใน Minecraft มันก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่แบบเออน่ารักดีเหมือนกันฮะเลี้ยงเลี้ยงเอาไว้ฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันอนาคตมีประโยชน์แน่นอนโดยเฉพาะเวอร์ชันนี้ฮะรังผึ้งและขี้ผึ้งจะมีประโยชน์มากๆเลยแหละฮะโอเคผมรู้สึกจะเห็นสีเขียวๆอีกตัวหนึ่งแล้ว ทำไมมันเยอะจังเลยเนี่ยเวอร์ชันนี้เนี่ย ไอเจ้าบาเอ้ยไอเจ้าบาเอ้ยโอเคฮะเราจะต้องจัดการกับมันแบบนี้นี่แน่เกือบไปแล้วถ้าเกิดเราฟันพลาดไปก็ตายนะฮะคือพื้นเป็นรูเลยทีเดียวกลับมาเรื่อง เอ็น พี ซี ของเรากันต่อฮะ creeper มันพาออกนอกลู่นอกทางแล้วเนี่ยฮะกระดูกนั่นแหละฮะ creeper มันพาออกนอกลู่นอกทางฮะเราจะมาเริ่มทำเตียงเลยแล้วกันอันดับแรกฮะ crafting table ฮะอะไรกัน อะไรกัน เฮ้ยเฮ้ยอะไรกันเอ้าเอ้าเอ้าอ๋อโอ้ยขอบคุณ golem โอ้โหนายมีประโยชน์มากเลยเนี่ย <laughs> monster เยอะมากแต่ว่านายไม่ขวิด creeper ใช่ไหม ถ้านายขวิด creeper เกรงว่าบ้านจะบึ้มนะฮะเออสาระฮะ iron golem ไม่ขวิด creeper นะฮะถ้า iron golem ขวิด creeper คิดสภาพนะหมู่บ้านจะเป็นรูมากกว่านี้อีกฮะแล้วก็ดีนะที่ creeper มันไม่มาตี iron golem ฮะคืออารมณ์ประมาณต่างคนต่างอยู่ใช่ป่ะน่าน่าจะต่างคนต่างอยู่ฮะคือ ทำไมเขาเป็นมิตรกันนะเนาะทำไมเราแบบระเบิดอะไม่สงสารกันบ้างเลยเอาไงเนี่ยโอเคผมพูดมากแล้วเนี่ยฮะโอเคเดี๋ยว crafting table ฮะเนี่ยบอกแล้วอย่าชวนคุยนะทำ crafting table ก่อนโอเค crafting table อะไรเนี่ย Google มาทำไมเนี่ย I'm sorry I don't understand ได้เปิดใช้งานโอเค Google ป่ะฮะอย่าไปเปิดใช้นะฮะรำคาญมากเลยผมจะปิดมันอยู่เลยนะโอเค crafting table ฮะวางแบบนี้แล้วก็ผมขอทำกล่องเก็บของหน่อยเถอะฮะมันของเยอะมากเลยนะตัวเนี้ยอ่ากล่องเก็บของชั่วคราวของเราฮะแบบนี้โอเคทำอะไรทำเตียงนะฮะได้ทำเตียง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 ทำเตียงแล้วแปะไว้ที่ไหนใช่ไหมฮะแปะไปเลยนะฮะ I don't care ฮะก็แปะไปได้เลยนี่นี่นี่ เวอร์ชันใหม่ เอ็น พี ซี อยู่ง่ายฮะ ขอ ขอให้มันมีเตียงก็คือมีมีลูกมีหลานกันได้แล้วนะฮะโอเคเดี๋ยวขอทำเตียงเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงได้อีกสิบสี่เตียงใช่เราต้องการ เอ็น พี ซี เยอะมากๆฮะเราก็จะแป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 ะ แปะเข้าไปแปะเข้าไปนะฮะโอเคฮะเอ่อยังไงดีอ่ะขึ้นบรรทัดใหม่ขึ้นบรรทัดใหม่อ่าอ่าแปะตรงนี้อ่ะไม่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 ตรงนี้ลกเอาตรงไหนดีอ่าตรงนี้ก็ได้ฮะคุณ เอ็น พี ซี อ่าตรงนี้นะฮะตรงนี้นะฮะคุณ Villager น่าจะครบแล้วมั้งอ่าทำเตียงเพิ่มได้อีกฮะอ่าแปะไฟตรงนี้นิดนึงแปะไฟตรงนี้อีกนิดนึงทำเตียงเพิ่มอีกฮะเอเอโอเคครับพอหมดละอ่าตรงนี้อีกนิดนึงนิดนึงนิดนึงนะฮะอีกหนึ่งเทคนิคฮะถ้าเกิดพื้นที่มันแบบมันดูแบบสิ้นเปลืองเราทำเตียงชั้นสองได้เข้าใจไหมเนี่ยกดชิปแล้วก็วางแบบนี้สามารถทำได้นะแต่ว่าขอร้องเหอะอย่าทำมันทุเรศนะฮะโอเคแล้วก็แบบนี้สวยงามขั้นตอนต่อไปฮะคือตอนเนี้ยมันมีเตียงแล้วใช่ไหมวิธีกระตุ้นให้ เอ็น พี ซี มีลูกนะฮะ ฟังดูแปลกๆเนาะ วิธีกระตุ้นให้ เอ็น พี ซี หมู่บ้านแห่งนี้มีความสุข <laughs> เออแล้วแต่จะเรียกแล้วกันทำขนมปังหรืออาหารแครอท potato อะไรก็ได้โยนให้มันซะนะฮะผมจะเอามาประมาณเท่านี้แล้วกันนะ เอ็น พี ซี จ๋ารบกวน อ่า เอ็น พี ซี ที่ไม่มีอาชีพแล้วกัน เอ็น พี ซี นายอยู่ที่ไหนหมดอ่ะฮัลโหล อ่ะเราเจอ เอ็น พี ซี แล้วนี่ขนมปังนะลูกขนมปังนะเอาไปแบ่งกันคนละครึ่งอ่ะ ตัวไหนเอาไปตัวไหนไม่รู้อ่ะอีกตัวหนึ่งเอาไป เอาแบ่งๆกันสิ แล้วก็มีความสุขกันได้แล้วนะ Happy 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 because I'm happy กับ along if you feel like a room without the look โอ้เอา ตรงนี้ตรงนี้มีถ้ำด้วยเหรอเนี่ย เป็นสิ่งที่ไม่ดีฮะ อย่าลืมเคลียร์ถ้ำแถวหมู่บ้านให้หมดเข้าใจไหมฮะ มันเป็นอะไรที่อันตรายนะ เราจะต้องเคลียร์ให้หมดนะฮะ โอเค เคลียร์ให้หมดโดยเฉพาะไอ้ตัว เขียวๆขอร้องเถอะนะ อย่าโผล่ออกมาให้เห็นนะฮะ เรารำคาญได้มากเลยเข้าใจป่ะ เออ โอเค ตายเรียบร้อย โอเค ผมได้ยินเสียงลูก เอ็น พี ซี แล้วฮะ รู้สึกลูก เอ็น พี ซี จะออกมาแล้วไหน เจ้าตัวเล็ก ไหน ตัวเล็กนายอยู่ไหน ฮะ ตัวเล็ก โอ้โห ยากขึ้นในบ้านด้วยเทพจริงๆ อันนี้เราเอาอาชีพ เอ็น พี ซี ออกไปก่อนนะครับ เพราะว่าเราเข้าใจไหมมัน มันเราไม่ได้อยากได้ไอ้เจ้าอาชีพเนี่ยฮะ อาชีพนักบวชอะเออ บาทหลวงอะฮะ อย่าพึ่งฮะ เอาออกไปก่อน เราจะจับเป็น librarian ให้หมดฮะ เราจะเป็นหมู่บ้านแห่งนี้ให้กลายเป็นห้องสมุดให้หมดเลย ใช่ ชีวิตเราจะได้สบายมากนะฮะ เอาเตียงออกไปดีไหม เอาเตียงออกไปดีกว่าฮะ เราต้องการให้ เอ็น พี ซี ทุกตัวนะฮะ ทุกคนนะฮะ ให้ เอ็น พี ซี ทุกคนออกไปข้างนอกบ้านกัน ไปถึงไปอยู่ตรงนู้นนะฮะ เออ ไอ้เจ้านี้ด้วยเหมือนกันฮะ เอาออก จากครั้งก่อนเลยเนี่ย โอเคฮะ เอาออกไป อันนี้ อันนี้คืออาชีพที่เราต้องการใช่ฮะ แต่ว่าเรายังไม่อยากให้มันทำอาชีพ เอาออกไปก่อน เอาออกไป เอาออกไปก่อน ใช่ แล้วเราต้องการให้ เอ็น พี ซี ทุกท่านนะฮะ ออกมานอกบ้านนะฮะ เออ ออกมาใช้นอกบ้านกันบ้าง อยู่แต่ในบ้านกันทำไมโธ่นี่ฮะ เอาออกครับ เอาออกให้หมด แล้วเอามาไว้นอกบ้าน คืออารมณ์ประมาณนอนในบ้านดีๆไม่ชอบนะฮะ ชอบให้มานอนตากน้ำค้าง มา มาเร็ว มาตากน้ำค้างด้วยกันมา จะได้เจ็บคอกัน <laughs> เกี่ยวไหม มานอนข้างนอกบ้านกันเร็ว มีของให้ขโมยด้วยนะฮะ เอาขอบคุณครับ ขนมปัง <laughs> อ่ะดีดีดีขอบคุณฮะ แต่ว่านี่มันเป็นเตียงสีเหลืองผมขอขโมยแล้วกันนะฮะ คือเตียงมันเป็นสีขาวหมดเข้าใจไหมฮะ มันไม่เข้าพวก ดังนั้นฮะ เอาเตียงสีขาวไปใช้ไป ในนี้มีอะไรบ้าง เตียงสีเหลืองขโมยนะฮะ มีของขโมยขอบคุณฮะ อ่ะ เอ็น พี ซี เอาไป เอาขนมปังไป แล้วก็ไปมีลูกกันเยอะๆนะฮะ นี่ด้วยเหมือนกันฮะ เอาเตียงออกฮะ ทุกคนทุกท่านไปนอนตากน้ำค้างด้วยกัน มา นอนตากน้ำค้าง เออ อันนี้เตียงสีขาวใช้ได้ โอเค มีเตียงไหนอีกฮะ อ่ะ เตียงสีเหลืองขโมย มาเร็ว มานอนตากน้ำค้างด้วยกันมา แปะ อ่ะ อือฮึ อ่ะฮะ เตียงย้อมสีแล้วเราย้อมสีอีกได้ปะ ลองลองลองดูนะฮะ ถ้าเกิดเราย้อมสีขาวได้ก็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 ดีฮะ เนี่ย อย่างเตียงสีเหลืองใช่ไหมย้อมอีกได้ไหม ย้อมไม่ได้แล้วเหรอ โอ้โห น่าเศร้าอ่ะ อืม โอเคอ่ะ ย้อมสีไม่ได้แล้วก็ช่างมัน ย้อมไม่ได้ช่างมัน โยนทิ้งไปเลยแล้วกัน ตุ้ยนะฮะ มาทำให้พื้นที่แถวนี้ปลอดภัยมากขึ้นกันดีกว่าฮะ ทำไฟเยอะๆ เออ แล้วก็ไล่แปะไฟกับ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 แปะไฟฮะ แปะไฟ มันจะต้องมีจุดที่มืดนะฮะ แปะไฟให้หมด ขออนุญาตแปะไฟแป๊บหนึ่งแล้วกันฮะ เพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนิ้วฮะ เออ พื้นที่บริเวณตรงนี้ฮะ เราอาจจะอุดไปเลยก็ได้ฮะ เพราะว่าเข้าใจไหมข้างล่างตรงเนี้ยมันเป็นถ้ำ ซึ่งมันทำให้การเดินของเราเนี่ยมันลำบาก ดังนั้นเป็นพื้นที่เรียบเอาไว้ดีที่สุดฮะ นี่ตรงนี้ แล้วก็อีกหนึ่งเทคนิคฮะ ตรงเนี้ยคือกองฟางข้าวถูกต้องป่ะฮะ กองฟางข้าวเนี่ยฮะ เราสามารถเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ก็ได้เหมือนกันฮะ เนี่ยเห็นป่ะ เราทุบเสร็จปุ๊บแบบนี้เห็นป่ะฮะ เราก็ได้ข้าวมาแล้ว ซึ่งเราก็เอาข้าวตรงนี้เนี่ยฮะไปกินเองก็ได้ หรือไปใช้ในการเลี้ยง เอ็น พี ซี ก็ได้ฮะ แต่ว่าโดยส่วนตัวผมขอเก็บเอาไว้แล้วกัน คือมันจะได้แบบมีความสวยงามไง รักษาสภาพแวดล้อมมาไว้เราไม่อยากทำลายมันสวยดีและไอเนี่ย composer ตรงเนี้ยผมย้ายมาข้างล่างแล้วกันแปะ <laughs> คือเข้าใจไหม composer มันอยู่ตรงนี้แล้วมันก็แบบเนี่ยเดินกระโดดเหยียบข้าวอย่างเงี้ยฮะมันไม่สวยงามอ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะแบบนี้แบบนี้นิดนึงแบบนี้โอเค นี่ฮะโยนข้าวให้ เอ็น พี ซี แบบนี้แล้วมันก็จะ craft ขนมปังให้เพื่อนมันเองนี่คือสิ่งที่ดีฮะ ไหนดูซิมันทำอะไรได้บ้างสามารถเอา potato มาแลกมันได้ด้วยอู้น่าสนใจแต่ว่าแบบเอาไว้ก่อนท่านผู้ชมครับ อยากตื่นเต้นกันป่ะฮะอยากตื่นเต้นใช่ไหมฮะผมจัดให้ฮะนี่ฮะ นี่คือกรรไกรถูกต้องมาฮะเราอยากจะตื่นเต้นกับผึ้งนิดนึงนะฮะหนึ่งสองสามบ๊ายบาย <laughs> ก็คือเอากรรไกรแล้วก็เอ้าผึ้งไม่โกรธเราด้วยเหรออู้น่าสนใจคือเหมือนแบบเรา อ๋อโอเคสวยงามคือเหมือนแบบเรารีบตัดอยู่ห่างๆอะไรเงี้ย ผึ้งมันจะไม่สนใจเรามั้ง เกี่ยวปะ คือเข้าใจไหมคือเวลาเราแบบเก็บเกี่ยวผลผลิตอะไรเงี้ยฮะคือคนปกติเขาก็จะอยู่ใกล้ๆอย่างงี้ใช่ไหมเออนั่นแหละฮะผึ้งมันจะมาต่อยเราแต่ถ้าเกิดสมมติเราเอื้อมแบบสุดมือแบบเนี้ยผึ้งมันจะไม่ต่อยเราปะคือผึ้งมันก็แบบไหนอะมนุษย์โอ้มองไม่เห็นผึ้งสายตาสั้นนะฮะโอเคปล่อยผึ้งไปก่อนแล้วกันฮะนี่เราได้ขี้ผึ้งมาด้วยนะฮะ honeycomb ซึ่งเดี๋ยวไอ้เจ้า honeycomb อันนี้เนี่ยฮะเราสามารถเอาไปใช้ในการอะไรเกี่ยวกับทองแดงได้อีกทีหนึ่งเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนนี้เรากลับมาคลิปของเรากันก่อนนะฮะ เอ็น พี ซี ของเรานะฮะมีลูกหลานเยอะไปหมดเลยนะฮะทำขนมปังให้มันเพิ่มเติมดีกว่านี่ฮะขนมปังฮะจัดไปแซ่บแล้วก็ อ่าฮะนี่ดูดีน่ารักมากเลยฮะวิ่งเล่นกันแบบนี้อ่า เอ็น พี ซี จ๋ารบกวนตึ๊บโอเคฮะเอาไปกินกันเพิ่มเติมนิดนึงนะอ่าใช่ฮะออกลูกออกหลานมาเยอะๆนะอ่านายเหมือนกันฮะออกลูกออกหลานแล้ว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 เก็บ สวยงามมีอีกหนึ่งสิ่งหนึ่งอย่างที่ผมอยากจะทำก่อนที่เราจะ happy ending กันในวันนี้ฮะก็คือไอ้เจ้าประตู Nether อันนี้นี่แหละฮะประตูเห็นป่ะฮะมันอยู่ตรง soul sand แล้วเมื่อกี้คืออย่างที่บอกคือ creeper มันเดินมาใช่ไหมแล้วมันเป็น soul sand คือมันเดินช้ามากผมก็แบบเออมีปัญหานั่นแหละผมอยากจะย้ายแบบออกนอก soul sand มากเลยอ่ะเอ้ยเจ้าบ้านี่อีกแล้วไม่ไอ้เจ้าหมูป่าบ้าเราเกลียดนายมากเลยเดี๋ยวเราจะทำไงกับนายดีเนี่ยเราต้องทำให้นายติดไฟใช่ไหมมาสิเจ้าหมูป่าบ้าอ่ะเอ้ยเอ้ยฆ่ามัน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 เฮ้ยทำไมนายโหดจังเลยอ่ะดูดิเห็นป่ะเขาฆ่าหมูได้เก่งมากเลยอ่ะโอเคขอบคุณสำหรับเนื้อหมูฮะ thank you นั่นแหละฮะผมอยากจะย้ายประตูมากเลยเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็น soul sand ใช่ป่ะชีวิตมันลำบากเนี่ยผมอยากย้ายประตูมาตรงเนี้ยได้ป่ะ คือครั้งก่อนเราก็เคยย้ายมาแล้วทีนึงแต่ว่ามันไปเกิดที่ไหนก็ไม่รู้ใช่ไหมเอาไงกับชีวิตดีอะถ้าผมย้ายมามันจะเกิดผิดที่ไหมอะผมรู้แล้วผมจะทำยังไงดีนี่ฮะเราจะเอ้ยเกิดอะไรอะไรเอ้าเกิดอะไรขึ้นมาตบเราทำแมวอะไรล่ะเอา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 มาไม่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 เจ้าหมูบ้านี่ก็เนี่ยน่ารำคาญไหมหนึ่ง หนึ่งสองมาสิ มานี่เอามาสิเอาติดไฟเองแล้ว นี่เจ้าหมูบ้านี่ ตายซะเถอะพวกนายตายซะเถอะแกตายซะเถอะ ตายซะตายซะไอ้เจ้าหมูหันไอ้เจ้าหมูปิ้งอืมไอ้เจ้าหมูนรก นี่แน่ <sighs> เหนื่อยจังเลย คือมันก็เกิดขึ้นเรื่อยๆนะฮะเราเราฆ่าฆ่ายังไงก็ฆ่าไม่หมดอะนั่นแหละฮะอย่างที่บอกคือเดี๋ยวเราจะย้ายประตูตรงนี้ฮะขึ้นไปข้างบนนิดนึงเพื่ออะไรฮะเพื่อที่ว่าเราจะได้ลาก เอ็น พี ซี อย่างปลอดภัยเข้าใจไหมถ้าสมมติเราลาก เอ็น พี ซี ข้างล่างตรงนี้นะผมคิดว่านะโดน piglin ฆ่าตายหมดแน่นอน แล้วตอนนี้ผมมี wart block เยอะมากๆดังนั้นเดี๋ยวผมจะทำทางเดินด้วย wart block ไปก่อนแล้วกัน คือตอนนี้บล็อกผมยังมีไม่เยอะเท่าไหร่อ่าขอ wart block หน่อยฮะเอา wart block มาอ่าฮะผมระแวง creeper เออทั้ง creeper ทั้งสิ่งมีชีวิตแถวนี้นั่นแหละฮะมันน่าระแวงทุกสิ่งทุกอย่างเลย ขอฝากของนิดนึงนะโอเคฮะฝากฝากฟับฟับมีอะไรอีกฝากอะไรได้อีกนะฝากไอ้นี่ไอ้นี่เอาฝากฝากเดี๋ยวผมจะต่อ wart block จากจุดเริ่มต้นของเรามาตรงนี้เลยโอเคป่ะฮะคือเราไม่อยากจะไปเดินข้างล่างแล้วผมเอียนกับพื้นที่แถวเนี้ยนะฮะ โอ้ my god สะดุ้งแป๊บ ขอบคุณ อยากให้ผมตายดิฝันไปเถอะนะฮะโอเคฮะขออุดตรงนี้ก่อนแล้วกัน ตรงเนี้ย หลุมไอ้เจ้าหลุมตรงเนี้ยครับผมจะตกหลายรอบแล้วฮะอ่าโอเคฮะขออุดก่อนแล้วกันนะฮะไม่เอาอีกแล้วขอร้องเหอะมันชอบมีหลุมกับดักเยอะไปหมดเลยอะใน Nether นี่ฮะเราจะทำทางซูเปอร์ไฮเวย์ตรงนี้ฮะก็คือเริ่มต้นจากตรงนี้เลยนะต่อมาอย่างนี้นะอ่ะขึ้นไปเลยอ่ะใช่ขึ้นไปเลยใช่ขึ้นไปเลยนะฮะระดับความสูงประมาณนี้ขึ้นมาอีกนิดนึงโอเคน่าจะพอแล้วล่ะฮะคือให้สูงกว่าพื้นนิดนึงพอโอเคป่ะเพื่อไม่ให้โดนพวก monster อื่นๆตบตายอะไรอย่างเงี้ยฮะเนี่ยฮะสูงประมาณนี้ได้แหละมั้งได้แล้วเราก็จะต่อแบบนี้ไปเรื่อยๆฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลา fast forward ภาพดีดนิ้วฮะ โอเคฮะเราต่อมาถึงตรงนี้เรียบร้อยในที่สุดนี่นี่นี่ตรงนี้ฮะเราก็เลี้ยวมาตรงนี้นิดนึงนะฮะนี่เห็นป่ะเป็นทางเดินที่ปลอดภัยคือมันก็มันก็เป็นทางเดินที่ปลอดภัยดีกว่าแบบเดินข้างล่างแล้วเจอหมูอะเข้าใจไหมข้างบนตรงเนี้ยสิ่งมีชีวิตมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้เหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าเดี๋ยวพอเราวางรางรถไฟปุ๊บมันก็ไม่เกิดแล้วล่ะนะฮะ นี่ตรงนี้แปะไว้แบบนี้โอเค อ่าฮะอ่าฮะอ่าหูนี่ฮะเดี๋ยวพอมาตรงนี้อันนี้ทางเดินชั่วคราวนะฮะคือเดี๋ยวอนาคตเราจะทำทางเดินให้สูงกว่านี้แต่ว่าอันนี้หวาดบล็อกอะนะก็แบบชั่วคราวนั่นแหละฮะลวกๆไปก่อนมันยังไม่มีงบประมาณเข้าใจป่ะฮะคือตอนเนี้ยเรายังจนอยู่นะฮะเดี๋ยวอนาคตค่อยว่ากันว่าเราจะทำทางเดินใน Nether ด้วยบล็อกอะไรแต่ว่าตอนนี้เอาแบบนี้ไปก่อน โอเคประมาณแบบนี้นะฮะขอวางบล็อกนิดนึงป้องกันไม่ให้เราตกกลัวแบบจะตื่นเต้นกับชีวิตปึ๊บๆนะฮะแบบนี้โอเคน่าจะได้แล้วล่ะมั้งมั้งแล้วเราก็จะต้องลงไปข้างล่างฮะซึ่งเอออ่ะลงไปลงไปอืดแอก เกือบตายแมวคือยังไม่มีรองเท้าอะไรเลยอ่ะเข้าใจป่ะปกติเราก็จะมีรองเท้าดีๆใช่ไหมแบบ feather falling การตกจากที่สูงตอนนี้คือไม่มีอะไรเลยนะฮะโอเคแล้วเราก็ต้องมานั่งขุดประตูตรงนี้กันอีกแล้วโอ้โหอีกยาวนานเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีดนิ้วฮะ อ่ะดีดดีดนิ้วดีดนิ้วดีดนิ้ว โอเคฮะเราได้ย้ายประตูขึ้นมาข้างบนตรงนี้เรียบร้อยแล้วฮะจุดไฟกันได้เลยฮะแล้วดูสภาพข้างล่างสิฮะเห็นปะฮะมันไม่น่าลงไปเดินข้างล่างจริงนะฮะไอ้เจ้า มันชื่ออะไรนะ Hoglin อันนั้นนะฮะมันไล่ขวิดผมหลายรอบมากเลยฮะตอนที่กำลังทำนะมีทั้ง Hoglin มีทั้งปากาโฮมีทั้งอะไรก็ไม่รู้เยอะไปหมดเลยฮะดังนั้นฮะทางเดินข้างบนคือทางออกของชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างฮะโอเคเข้าไปในในฟาร์ม เอ็น พี ซี ของเราได้เลยเราก็จะต้อง เออ อะไรผมได้ยินเสียงอะไรกันเอ๊ะเอ๊ะผมได้ยินอ๋อไอ้เจ้านี่โอ้ไอ้เจ้า Piglin คือถ้ามันมาอยู่ในโลกปกติมันก็จะกลายเป็นซอมบี้แบบนี้แหละฮะปล่อยมันไปฮะและในช่วงเวลานี้เราก็ทำอะไรมากไม่ได้ฮะเพียงแต่รอนะฮะต้องรอ เอ็น พี ซี มันโตอย่างเดียวฮะโอเคอดนอนนะสิวายอดนอนเพราะเราแย่งเตียงมันนอนนั่นแหละฮะเราก็ทำได้แค่เพียงรอเข้าใจไหมฮะรอมันผสมพันธุ์ไปเรื่อยๆรอลูก เอ็น พี ซี มันโตอะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งณเวลานี้เราก็อาจจะแบบเออ เอ เอฟ เค ในบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะฮะแล้วแต่แต่ถ้าเป็นไปได้นะผมไม่อยากให้ เอ เอฟ เค แถวนี้เพราะอะไรคือเข้าใจไหมบนหลังคาบ้านอย่างเงี้ยมันอาจจะมีที่มืดคือถ้าเกิดสมมติมันมืดอย่างเงี้ยเดี๋ยวซอมบี้มันจะมาปิดเอ้ยไม่ใช่ดิเดี๋ยวซอมบี้มันจะมากิน เอ็น พี ซี เราได้เข้าใจไหม iron golem มันก็ช่วยดูแลได้ระดับหนึ่งอะฮะแต่ว่าอย่าไว้ใจซอมบี้ฮะซอมบี้มันโหดร้ายมาก เนี่ยพื้นที่แถวนี้เห็นป่ะฮะมันมืดเยอะมากเนี่ยฮะเราจะต้องแปะให้มันสว่างให้หมดซึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยเห็นป่ะเห็นป่ะฮะบนหลังคาบ้านนั่นแหละฮะบนหลังคามันก็มืดได้ดังนั้นแปะให้หมดจริงๆฮะนะข้างบนตรงนู้นก็น่าจะมืดนู่นเห็นป่ะฮะข้างบนตรงนู้นก็มืดคือแบบ monster มันพร้อมจะมาฆ่า เอ็น พี ซี เราได้ทุกเมื่อและในคลิปนี้ฮะเราก็ได้ขยายฟาร์ม เอ็น พี ซี ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะเดี๋ยวในคลิปถัดไปฮะเราจะมาทำฟาร์มเหล็กกันนะฮะแต่คลิปนี้น่าจะได้เวลาสมควรแล้วผมขอกล่าวปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าฮะบายคิดว่า villager หรือชาวบ้านใน Minecraft เนี่ยฮะเป็นสิ่งที่สำคัญไหมฮะคอมเมนต์ตรงบริเวณข้างล่างกันได้เลยฮะถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย